ต่อไปเอาไอ้กลุ่มทรยศชาติขึ้นมา ดูหน้าพวกมันซะ อ่าองค์ศรีนครินทร์ ผ่าต้อกระจก แล้วทีนี้ กูชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมที่กูสั่งฆ่าพวกมึงนั่นแหละ ครั้งสุดท้าย และจะไม่มีครั้งต่อไป ตั้งแต่ปีสองแปดเป็นต้นมา เป็นคนไข้ในพระราชสำนัก หลักฐานมึงส่งไปหมดหรือยัง คนไหนที่พิการที่อะไรนะอ่า แล้วก็งบประมาณในการ อ่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคทั้งหมดแปดแสนบาท แล้วทีนี้กูขอการันตีได้ว่า ถ้าใคร เอา สามสิบบาทรักษาทุกโรค ออกจากบนผืนแผ่นดินประเทศไทย คอยดูดีๆ แผ่นดินประเทศไทยลุกเป็นไฟแน่คณะรัฐบาลไทย มึงจำหน้ากูไว้ เวทท้าทายกูดีๆ กูบอกแล้วกูจบโรงเรียนช่างกล เครือข่ายของ นนทบุรีบางพูด ให้มึงจำหน้ากูไว้ดีๆคนไทย บัตรมึงส่งไปหมดหรือยัง เป็นคนไข้ในสำนักพระราชวัง แล้วดูไอ้พวกลอกต้อกระจก กลัวตาบอด ไปฟ้ององค์ศรีนครินทร์ได้ยังไง ดูโฉมหน้ามันไว้ไอ้คนกลุ่มนี้เลย